กีฬาในร่มก้มแล้วแทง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  แทงแทง แทงแทง แทง
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดนายกนะครับ ช่องนี้ก็น่าจะลงคลิปในช่อง วี สอง นะครับอ่าเพราะว่าช่วงนี้จะลงสลับสับเปลี่ยนช่องต่างๆนะครับ เพราะว่าคลิปของผมนะครับ มันอ่าโดนบล็อกโดนแบนจากช่อง YouTube นะครับ ก็เลยทำให้ลงคลิปในช่องหลักๆ ไม่ได้ก็เลยต้องย้าย ลงคลิปในช่องต่างๆนะครับอ่ะใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดหวยเด็ดนายก วี สอง ลงใน YouTube แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกับช่องต่างๆนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปนะครับ จะมีแนวทางสูตรหวยยี่กี ในคลิปนะครับในช่องต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกดูได้เลยนะครับอ่าฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ เพจหวยเด็ดนายกนะครับ ในเพจก็จะมีข่าวสารแล้วก็เลขเด็ดเลขดังนะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดฮานอยไลฟ์สดลาวนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดหวยไทยนะครับต่างๆอ่าแล้วก็จะมีกลุ่มนะครับที่เอาไว้พูดคุยกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพจหวยเด็ดนายกพิมพ์เข้าไปเลยนะครับหวยเด็ดนายกเจอเพจผมแน่นอนนะครับ เป็นโลโก้แบบนี้นะฮะอ่าโอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนะครับ อ่าสูตรหวยยี่กีนะครับ จะมาแนะนำแนะนำสูตรปักสิบนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตฝากเครดิตก่อนนะครับ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที เดี๋ยวมาดูว่าจะฝากตังทันหรือเปล่า วันนี้จะเล่น ห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ ไม่รู้จะเล่นทันหรือเปล่า ขออนุญาตโอนตังแป๊บหนึ่งนะครับ สี่ สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เก้า ศูนย์ ไทยพาณิชย์ ห้าพันหกสิบเอ็ด เวลาเพื่อนโอนเครดิตนะครับ ให้เพื่อนๆใส่เศษสตางค์ให้ครบถ้วนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในการโอนนะครับ โอนเสร็จใส่เวลานะครับ กดดำเนินการต่อยืนยันการฝากนะครับ อ่า เว็บเรา เว็บที่ผมเล่นนะครับทำรายการผ่านหน้าเว็บทั้งหมดนะฮะ ไม่ได้อ่าทักไลน์ไปเพื่อฝากเครดิตหรืออะไรให้ยุ่งยากนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรปักสิบนะครับ วี หนึ่ง เป็นสูตรตารางเทียบนะครับ ในการเล่นนะ เราจะใช้เลขหลักสิบนะครับ มาเทียบในตารางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสองตัวบนหรือสองตัวล่างนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับการเทสสูตรนะครับ อ่ะ ระหว่างนี้รอเครดิตเข้าแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ เครดิตเข้าเรียบร้อยนะครับ เข้าไวนะสำหรับเว็บนี้นะครับ เว็บสามารถเบ็ดนะครับ ใครที่เล่นเว็บนี้อยู่จะรู้นะครับ ว่าการเงินมั่นคงนะครับ ไม่มีโกงแน่นอนนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปด นะ เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ทันนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนะครับ ว่าสูตรนี้มันใช้ไงนะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ เราใช้เลขเทียบนะครับ เลขหลักสิบนะครับ อ่ ผลรางวัลล่าสุดจะเป็นเลขสามนะครับ ผมจะเล่นที่ปักสิบบนนะครับ ก็จะใช้เลขนี้เทียบเลยนะครับ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะฮะ เลขนี้นะครับจะใช้ในการเล่นสูตรยี่กีนะครับ ปักสิบนะ ผมจะเล่นยี่กีหนึ่งสองสามนะครับ เป็นสองตัวบนรูดหน้านะครับ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด อ่า หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด โอเค ใส่ราคาครับ อ่า ผมมีทุน ห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ก็จะ เล่นตามทุนเลยนะครับ รอบเดียวกะว่าได้แล้วถอนเลยนะครับ อ่า ใช้ทุนไป ห้าพัน บาท เป๊ะๆนะฮะ โอเค เราเล่นทันนะครับ อ่า วิธีเล่นง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เราใช้เลขนะฮะ เลขหลักสิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของสองตัวบนหรือว่าสองตัวล่างก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองเทสสูตรก่อนว่าสูตรมันเข้าไปในทิศทางของ อ่าบนหรือล่างนะครับ แล้วก็ เอาเลขนะฮะมาเทียบกับตารางนี้เลย เราได้เลขหลักสิบเลขอะไรนะครับ เราก็เล่น อ่าห้าตัว ในตารางตรงกันนะครับ อ่า วิธีเล่นง่ายๆนะครับ กับสูตรนี้ที่ผมได้ทำสูตรขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นว่าสามเลขสามที่ผม เทียบไปนะครับ ก็คือเลขที่เล่น หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะฮะ จะ ได้ผลหรือเปล่านะครับ อ่า มาดูกันนะครับ อ่า ระหว่างนี้ยิงเลขรอนะครับ อ่า การสุ่มตัวเลขนี่คือลุ้นรางวัลฟรีนะครับ เราเล่นอยู่แล้วเราก็สามารถมาลุ้นเครดิตฟรีได้นะครับ แจกทั้งหมดนะฮะ รอบละ อ่า หนึ่งพัน อ่ะ เราก็ได้รางวัลตามนี้นะครับ วันที่หนึ่งนะฮะ อันดับที่หนึ่งได้สองร้อยนะครับ ก็จะมีลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ได้รางวัลเครดิตสี่ร้อยบาท คือได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ เราก็สามารถ ยิงเลขลุ้นได้จนกว่าผลรางวัลใกล้จะออกนะ มันถึงจะยิงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยิงไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบ นะ ผลรางวัลใกล้ออกนะครับ มาดูว่าเลขปักสิบบนที่ผมเล่นไปนะ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ใครที่ดูมาอยู่ถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยละกันนะครับ อ่ะ ขออนุญาต refresh ดูแป๊บหนึ่งฮะ มันเข้าหรือเปล่า ตอนนี้เลขยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวรอเลข อ่า เข้าก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ถ้าเครดิตเข้ามันจะเด้งตรงนี้นะครับ ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ช่วงนี้ก็กด refresh ดูนะฮะ เรื่อยๆนะ อ่ะ คุณชนะเดิมพันบวก เก้าพัน นะครับ แปลว่าตารางเทียบสูตรนะครับ เข้านะ เดี๋ยวมาดูว่า มันเข้าจริงหรือเปล่า แล้วก็เข้าเลขไหนนะฮะ อืม เข้าเลขหนึ่งนะฮะ หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะฮะ หนึ่งสามแล้วก็โอ้โหออกเบิ้ลด้วยนะออกเจ็ดเจ็ดนะฮะอ่ะนี่ฮะหนึ่งสองห้าหกเจ็ดนะครับ ถ้าเราไปเล่น ล่างก็ได้เหมือนกันนะครับติดเจ็ดไปนะครับโอเค ตอนนี้ก็ได้ กำไรนะครับบวก สี่พัน บาทนะครับลงทุนไป ห้าพัน บาทก็ใช้ทุน สูงพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมีเลขทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับในการเล่นปักสิบนะฮะ โอเคก็โป้งเดียวได้มา เก้าพัน บาทนะครับ เอาโอเคระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเปิดบอทยี่กีไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะยังไม่ถอนนะ ก็ได้กำไรมานิดหน่อย แต่ดูทิศกลางทางกราฟนะครับก็ ยังดูเล่นยากเลยนะครับอืม ก็เป็นบอทยี่กี เอ ไอ นะครับที่เพื่อนๆสามารถ เปิดไว้ให้บอทออกไปเดิมพันให้เราอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องมาคำนวณสูตรให้ยุ่งยากนะครับก็สำหรับใครที่มีเวลาเล่นหรือว่าใครที่ชอบลุ้นให้บอทเล่นเองนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะเล่นตัวละสองบาทพอนะครับเอากำไรไม่เยอะนะครับ อันนี้มี เก้าพัน นะครับอ่ะ เล่นตัวละห้าบาทนะครับเอากำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทุนนะครับคือเก้าร้อยบาทนะครับ ส่วนขาดทุนนะครับผมตั้งไม่เยอะนะ อ่ะเอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกดยืนยันนะครับ ตอนนี้บอทกำลังสร้างบอทนะครับกำลังทำงานนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้บอททำงานเรียบร้อยนะครับแทงให้ผมในรอบที่ห้าสิบแปดนะครับใช้เงินเดิมพันไปสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะโอเคครับ อ่าเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดบอท ลุ้นกำไรเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่ อยากได้สูตรยี่กีนะฮะสูตรปักสิบ วี หนึ่ง นะครับอ่าเป็นสูตรที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับสามารถแอดไลน์ไปขอได้ที่ ไลน์ เอส เอ็ม บี หนึ่งหกแปด หรือว่าทักไลน์ส่วนตัวผมมาก็ได้นะครับที่ไลน์นายกนะครับทักมาขอได้ฟรีนะครับอ๋อสำหรับใครที่อยากได้สูตรนะครับส่วนใครจะเอาไปเล่นเว็บไหนก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่า ผมอยากแนะนำเว็บดีๆนะครับก็คือเว็บสามารถเบ็ดที่ผมเล่นมาหนึ่งปีแล้วมันไม่มีโกงแน่นอนการเงินมันมั่นคงนะเพราะว่าเป็นเว็บไม่ผ่านเย่นนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจและกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้านะครับกับสูตรเทคนิคยี่กีใหม่ๆนะครับจากผมพี่นายกนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ